เฮ้ยไม่ได้มุมนี้ไม่ได้ ไม่ได้ โคตรใจว่ากอยเลนเจง กอยงูเขียว อย่างมา รับดูทีมรับครับผมแต่ว่าต่อคิวนิดนึง <laughs> วันนี้จะมาแนะนำท่า lane change เปลี่ยนเลนนะครับผมท่ายอดฮิตท่าสุดโกงประจำ FIFA Mobile นะครับว่าท่านี้ ใช้จังหวะไหนใช้ตอนไหนแล้วยิงทำประตูได้ยังไงครับผมไปดูไฮไลท์ทุกอย่างของอาจารย์ได้เลยครับผมท่างูเขียวหรือเรียกสั้นๆว่าฉายาคือโกยงูเขียวครับผม ถ้าจะเติมเกมต้อง CODASHOP ครับผมไปที่ลิงก์ใต้ คลิปนี้นะครับผม เอาล่ะ เอาจริง สวยตายโอเค โคตรมาเลยว่ะ โกยงูเขียว ใครไปนงไปนอนตอนนี้คือรุ่นเล็กอยากเป็นรุ่นเล็กก็ไปนอนได้ โอ้โห โกยงูเลื้อย โอ้โห โคตรมาเลยว่ะ สวย โคตรใจกันนะ เอาได้อยู่อองรีมาเปเล่ยังไง lane change กลับมาโอ้โคตรใช่โกยงูเลื้อยโคตรมา โอ้ยเหี้ยเอาได้อยู่ได้อยู่ โคตรใช่เสียบโคตรใช่เอาละยังไงยังไง ไอ้เหี้ยบอลหลุดเอาได้อยู่ได้อยู่สวย lane change หน่อยจัดมาดิ เอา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  เอาใช่ว่ะ ใช่ว่ะ โอ้โห โคตรมาเลยว่ะคันโตน่า เออ โอ้โห โอ้โหโคตรใช่เลยว่ะเลนเชียงแล้วลูกเลียด โกยงูโกยงูเลื้อย
ดูทีมให้หน่อยครับ จารย์ชื่อเอา โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ
โคตรใจว่าโกยงูเขียว ยังมาว่าโกยงูเขียวอะ โอ้โห intercept โหดสัตว์ โคตรใช่โกย lane change โคตรใช่เลยว่ะคันโตน่าแฮตทริกจากโกยงูเขียว เฮ้ยเฮียไม่ได้เล่นมาวันหนึ่งแล้วแม่ง โคตรใช่ว่ะโกยงูเขียวว่ะมาถึงก็จัดให้ก่อนเลยว่ะโกยงูเขียวครับผมเฮ้ยเอาได้อยู่เฮ้ยอะไรวะใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นนิดนึงเย็นนิดนึงเย็นหน่อยโอเค โคตรใช่โกยงูเขียวอย่างมา โยกงูเลยครับผม บอกแล้วว่าล้านสามกูไม่กลัวหรอก ไอ้เหี้ยมันเป็นเวียร่ากูรู้ว่าอองลีจะเฟลแล้วเมื่อกี้ โคตรใช่ว่ะ โกยงูเขียว ต้องบอกว่าโกยเพท้ายคือน่ากลัวมาก ใครก็โดน โดนทุกคน นะนะ โกยเพท้ายคือโดนทุกคนครับผม ไม่มีใครรอดครับ เพราะว่าโกยเพท้ายคือของจริง อือโคตรใช่ว่ะ ใช่ว่ะ โอ้โหอย่างมาเลยมาถึงก็โกยงูเขียวโชว์ไปก่อนเลยหนึ่งช็อต แน่นอนจริงๆ โคตรใช่โกยงูเขียวอย่างมา อย่างมานะโกยงูเขียว มาดิ ตึ๊ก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 อืมแน่นอนจริงๆ สวยดิ สวยดิ โอ้โห โกยงูเลื้อย อะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหใช่วะใช่วะ แต่ถ้าท่าเนี่ยโกงแต่ถ้า lane change เนี่ยโกงของจริง กรรมการไม่เป่าโคตรใช่กรรมการ โคตรใช่กรรมการ กรรมการเอาให้ โกยงูเลื้อยอย่างมา เจอไปสามสเต็ป โกยงูเขียวมาอีกแล้วว่ะ โคตรมาเลยว่ะ โคตรใช่โกยงูเขียวอย่างมาเลยว่ะ โคตรมา โดนมั่งเลย ไม่เป็นไรเกมไม่จบไหวอยู่ คนจริงตอนโดนนำ คนจริงให้ดูตอนโดนนำว่ะน้องโทษทีนะ โคตรใช่เลยนะ โกยงูเขียวผสมงูเลื้อยท่านี้ งูเขียวมาปุ๊บวนกลับมาอีกทีหนึ่งโคตรใช่ เป็นสเต็ปที่โคตรเทพนะครับผม เฮ้ยส่งคุยที่เอาใช่ป่ะ เปเล่ยังไง ยังไงโกยเพท้ายอย่างมาเพลงมาหน่อย โคตรใช่ครับผม ใครจะมาไหววะ ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจารย์โกด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับท่าต่อไปครับผม